ตอนนี้ต้องยอมรับว่ากระแสของแท้ง 300 เนี่ยยอดจองถล่มทลายลูกค้าเข้ามาแต่งเนี่ยทุกวันนะฮะวันหนึ่ง 2-3 คันทุกวัน คันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่อยากจะรีวิวให้ FC Thaiyangyont ได้รับชมกันนะครับ
Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเฮียป้อจันทบุรี Thaiyangyont อีกเช่นเคยครับห่างหายกันไปหลายคันนะครับเพราะตอนนี้มีลูกๆเข้ามาช่วยรีวิวผลงานของ Thaiyangyont เป็นจำนวนมากนะครับคันนี้ทำอะไรบ้างลงล้อเพื่อให้มิติล้อออกมาเต็มซุ้มนะฮะดูแล้วสวยงามเพราะเดิมมันจะค่อนข้างเล็กนะครับค่อนข้างดูลีบแล้วก็ diameter ยางเล็กมองแล้วไม่สวยงามนะครับรัดด้วย Toyo Tires Open Country AT3 ยางขนาด 265 658 โช้คอัพ Profender สเต็ปโหลด 2 นิ้วเป็นสเต็ปที่สำนักแต่งใหญ่ๆก็เล่นสเต็ปนี้กันค่อนข้าง set up ให้ลูกค้าพึงพอใจมากๆนะครับอาจจะต้องการ feeling เพิ่มเติมก็กลับมาเซตกับเราได้ พิเศษที่สุดของคันนี้คือกล่องคันเร่งไฟฟ้ามานะครับซึ่งแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ high-end ของในตลาดในเมืองไทยก็คือเป็นแบรนด์ DTE นะครับเป็นตัวที่โน้ตฮาวของเยอรมันนะฮะเป็นตัวที่ดีที่สุดในตลาดนะครับการติดตั้งง่ายเป็นการจ้ำสายไฟเข้าไปอย่างเดียวสามารถที่จะเอาออกเข้าได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟอะไรเลยแล้วก็ฟังก์ชันก็จะมีให้เลือก3ฟังก์ชันด้วยกันก็มี Eco มี Sport มี Sport Plus นะครับซึ่งแต่ละฟังก์ชันเนี่ยผมลองกดเล่นคันนี้ดูแล้วเนี่ยอัตราการเร่งแตกต่างโดยชัดเจนนะครับแล้วในฟังก์ชัน Eco Sport หรือ Sport Plus เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันซ้อนเข้าไปอีกคือสามารถปรับสเต็ปความแรงได้อีก3สเต็ปค่อนข้างละเอียดมากแล้วก็ใช้งานง่ายจูนง่ายปรับง่ายนะครับท่านใดที่มองสินค้าตัวนี้อยู่สามารถดิวเข้ามาเพจ Thaiyangyont ได้เลยหรือไม่ก็เข้ามาดูสินค้าตัวจริงได้เลยเรามีสินค้ารองรับลูกค้าทันทีทุกรุ่นรถนะครับวันนี้ขอบคุณและลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ